เมื่อวันก่อนค่ะ มีคนรู้จักมาถามว่า เนี่ยทำประกันมาเนี่ย แล้วประกันอ่ะ อยากรู้ว่าประกันมีสิทธิ์บริษัทประกันอ่ะมีสิทธิ์ที่จะ ยกเลิกสัญญากับเราได้ไหม บอกล้างได้ไหม ถ้าทำไปแล้ว อ่ะค่ะ สงสัยไหมคะว่าเวลาเราทำประกันแล้วเนี่ย สามารถที่บริษัทสามารถที่จะทำอย่างนั้นได้ไหม บอกเลยนะคะว่าถ้ากรมธรรม์ไม่ถึงสองปีนะคะ บริษัท สืบทราบนะคะ สืบทราบว่าการทำประกันของลูกค้าค่ะ เป็นการทำประกันที่ มีการปิดบังข้อมูลนะคะ ในการเคลมอ่ามีการปิดบังข้อมูลแล้วทางบริษัททราบมา บริษัทสามารถบอกล้างได้นะคะ บอกล้างกับบอกเลิกนี่เหมือนกันไหมคำว่าบอกล้างก็คือ การที่บริษัทนะคะ จะย้อนหลังกลับไปเลยค่ะ ย้อนหลังกลับไปตั้งแต่วันที่กรมธรรม์อนุมัติเลย คือวันที่เราทำกรมธรรม์อ่ะ บริษัทจะทำการบอกล้าง สัญญาเสมือนประหนึ่งว่าเราไม่เคยมีสัญญาต่อกัน ไม่เคยทำประกันฉบับนี้เลย แล้วบริษัทก็จะคืนเบี้ยประกันที่ส่งมาทั้งหมดกลับคืนให้ลูกค้า แล้วถ้าในสองปีเนี่ยมันมีการเคลมเกิดขึ้นล่ะ มีการเคลมเกิดขึ้นเราได้ใช้สิทธิ์เคลมไปแล้วด้วย อ่า มีการเคลมเกิดขึ้นเราใช้สิทธิ์เคลมไปแล้วนะ แล้วบริษัทเคยจ่ายด้วย อ่า อันนี้บริเอ่อบริษัทคืนเงินใช่ไหมคะ คืนเงินเบี้ยประกันตั้งแต่ที่ทำมาให้ แล้วบริษัทก็จะเรียกคืนเงินเคลมด้วยนะคะ
สองเด้ง
ใช่ เอ่อ ถูกไหม ก็มันก็แฟร์ๆกันสองฝ่าย ก็คือเบี้ยประกันที่คุณส่งมา เท่ากับประหนึ่งว่าไม่เคยเกิดขึ้น ก็จะคืนกลับไปให้ค่ะ คืนกลับไปเลย แล้วก็อะไรที่บริษัทเคยจ่ายให้ในกรณีเป็นเคลม บริษัทก็จะเรียกกลับคืนมาเช่นกัน เห็นไหมคะ
จะจะส่งเบี้ยไปประมาณสองหมื่นแต่เคลมไปประมาณสามแสนก็
โอ้โห
ก็ก็
อ่านเลยค่ะ อ่านเลย
ก็ก็บันเทิงเลยอะครับ
บันเทิงเลยค่ะ เอ่อ ตัวแทนจะย้ำประจำเลยก็คือประวัติใดๆก็ตามที่เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของเรานะคะ เอ่อ ชี้แจง ชี้แจงให้มันโปร่งใสที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเกิดอะไรขึ้นนะคะ เราก็จะได้ไม่ต้องมีข้อโต้แย้งหรือข้อกฎหมายอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็คำว่าบอกเลิก บอกเลิกก็คือหมายความว่าหลังจาก เอ่อ ณ วันที่กรมธรรม์สมมติว่า อ่า เคยคุ้มครองอะไรมาใช่ไหมคะ ณ วันนี้คือ เอ่อ บริษัทจะไม่คุ้มครองต่อ คำว่าบอกเลิกสัญญาก็คือบอกเลิกไปเลย บอกเลิกณวัน ณ สิ้นสุดณวันนี้ แล้วจะไม่มีการคุ้มครองใดๆต่ออีกต่อไปแล้ว